แอคชั่นนะครับวันนี้รายการทีวีออนไลน์ซีคิวแอมโมซีกับในเออมเดอร์ครับมาสัมภาษณ์นักร้องเก่าในเออมเดอร์นะครับไอเขาเอาล่ะอะีรมาไงครับสวัสดีครับคุณเี้ทำไมคุณนี้โงครับผมไม่อยากเล่นหรอกสอเดนครับเพราะมีอะไรเกี่ยวกดมือกองเขียนมือกีตาร์คนใหม่ไม่ได้เขียนใครครับมือกีตาร์คนใหม่ไม่เขียนนี่แหละครับไม่เขียนเลยไม่เขียนเลยครับแล้วครับไม่เขียนน่นอง คุรู้สึกิดหังมมอนผมไม่รู้สึกิดังครับผมผมอยากเล่นแนวที่ผมชอบนี่ครับก็ใส่เสื้อทาร์มาลยนครับมันเป็นความหนังไปแล้วครับส่วนพี่ช่วยช่วยโชว์นมันเป็นความหนังครับช่วยช่วยนี่ครับเฮ้เขาเียวผมไปเขานรีผมไปออ d ิชั่นครับผมไปไม่มีมีสื้อผ้าตัวเดียวไม่มีเสื้อใส่ผมต่อราคาเขร้อยแปดสิต่อโ อ่า <Mile> บ <dizzy> ุกอ่ด้วยสิ่งสามครับหนสามมึงน่าต่อครับรถคุณตั้งวงใหม่ครับนะครับมึงยังไม่ยินเล่าเลยครับคุณตั้งวงใหม่เลยครับจะทำวอะไรครับตังล็อกครับตังล็อกคิดว่าออดาม่าหน่อยขอดาม่าหน่อยออดาม่าหน่อยคนโคราชเขาจะเป็นยัคไงคุณก็เขาไม่ก็แล้ว สนใจแหรอแขแล้วไม่วอรรี่แล้วเศร้าไม่เศร้าอ่ะน้ำตาไหลเลยมึงจุดส่กูเมื่อกี้เนี่ยครัะแล้วมือใหม่นี้กำหามือก้องมือกีตาร์ครับหาณผู้ชมบ้างยังครับก็ผมก็พอได้อยู่แต่ว่ามันไม่มีคนฟังนิ่งครับไอ้มือก้องนี่คือมือกีออออตาร์ใหม่โอ้ยมันเดือดเลยวันนี้รายการ ทีวีออนเด็ดล็อกเทคกอรน้อมซี่แอนดนเอาเบอร์เดอร์จบลงแล้วครับเินคราวหน้าครับโอยเนหมดรายการแล้ว